สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคนของคุณครูนะคะ คุณครูชื่อคุณครู JATUPORN SEE น้ำเงินค่ะ ชื่อเล่นชื่อครูเป้ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้การดูแลรักษาเครื่องใช้ภายในบ้าน หรือสมบัติในบ้านของเรานั่นเอง ในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี เชิญไปรับชมได้เลยค่ะ การดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะต้องดูแลและทำความสะอาดบ้านยังไง ความหมายของสมบัติภายในบ้านมีอะไรบ้าง สมบัติภายในบ้านหมายถึงสิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ภายในบ้าน เช่นเครื่องเรือนหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่นักเรียนต้องดูแลเอาใจใส่นะคะ มีอะไรบ้างก็มี เครื่องเรือนได้แก่โต๊ะนะคะ โต๊ะทานข้าว โซฟา เตียง ตู้ ต่อไปเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้แก่ ทีวี ตู้เย็น โทรทัศน์ พัดลม วิทยุ ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะคะ เตารีด เครื่องทำน้ำอุ่น หม้อหุงข้าว การดูแลรักษาสมบัติภายในบ้าน การดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านเนี่ย เราต้องรักษาสิ่งของให้อยู่ ให้เราได้นานที่สุด ไม่สิ้นเปลือง ไม่ชำรุดและเสียหาย หลักการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านค่ะ หลักในการดูแล วางแผนการทำงานก่อน ลงมือทำว่าจะทำอะไร เพราะอะไรจึงทำ และเริ่มทำ และทำเสร็จแล้วทำเสร็จเมื่อไหร่ 2ก็คือเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อม อย่างเราจะทำความสะอาดบ้านเช่นเครื่องดูดฝุ่น เราสำรวจหรือยังว่ามันชำรุดเสียหายหรือเปล่า ข้อ3นะคะ ใช้เวลาในการทำงานให้เกิดประโยชน์ที่สุด ในระหว่างรอข้าวสุกเนี่ย สมมติว่าเราหุงข้าว เราก็อาจจะทำงานอย่างอื่นไปด้วย เช่นกวาดบ้านถูบ้าน ไม่ใช่ไปรอจนข้าวสุก มันก็ไม่ใช่นะคะ ข้อที่4 ทำงานตามที่วางแผนไว้อย่างรอบคอบและระมัดระวัง ข้อที่5นะคะ ตรวจดูแลความเรียบร้อยเมื่อลงมือทำงานเสร็จ ถ้าพบข้อบกพร่องควรรีบแก้ไข ประโยชน์ของการดูแลรักษาสมบัติภายในบ้านนะคะ 1. สมบัติภายในบ้านต้องสะอาด สวยงามและก็น่าใช้ 2. ยืดอายุการใช้งานของสมบัติภายในบ้าน 3. ฝึกให้รู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบ 4. ประหยัดรายจ่ายในการซ่อมแซมหรือซื้อใหม่ 5. รู้จักใช้สิ่งของอย่างรู้คุณค่าที่สุด เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน การดูแลและเอาใจใส่เครื่องใช้ภายในบ้าน หรือว่าสมบัติในบ้านของเรา และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ